คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุก ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวน ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
สวัสดีจ้าก็กลับมาพบกับน้องโซดาอีกแล้วนะจ๊ะพี่พี่จ๋าวันนี้นะเราก็เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะก็อย่างที่บอกไปใน คลิปที่แล้วนะว่าเดี๋ยวเรามาเปลี่ยน เกมนะให้ชมว่า ถ้าเราเปลี่ยนเกมอื่นมันจะปังไหมนะเหมือน เหมือนยิงปลาภาคสี่หรือเปล่านะวันนี้ เราก็แวะเวียนกันเข้ามาในเกมยิงปลาภาคสามหน่อยก็แล้วกันเนาะมาดูกันว่า วันนี้มันจะเลิศไหมนะก็ลองชมเอานะเราก็ ลุยไปพร้อมๆกันนะจ๊ะพี่พี่จ๋า ก็สำหรับใครที่ดูอยู่นะจ๊ะก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะ กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องโซดาด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะพี่พี่จ๋า มา อยู่กับด่านแรกของเรานะก็ เหมือนกันนะด่านแต่ละด่านก็ น่าจะคล้ายๆกันอยู่นะจ๊ะพี่พี่จ๋าก็ น่าจะไม่ได้มี อะไร แตกต่างกันมากสักเท่าไหร่เนาะก็น่าจะเป็นที่ การใช้ปืนมากกว่านะก็ก็ เอ่อปืนก็เขาก็จะมีประมาณสามแบบเนาะสำหรับ เกมยิงปลาภาคสามเนาะที่น้องโซดาเล่นอยู่ตอนนี้นะเอ่อ แบบที่หนึ่งนะจะน่าจะเป็นปืนประมาณนี้นะสำหรับที่น้องโซดาเล่นอยู่ตอนนี้น่าจะเป็น ปืนประเภทที่สามเนาะปืนประเภทที่หนึ่งก็น่าจะเป็นหนึ่งลูก สำหรับที่น้องโซดาเล่นอยู่ตอนนี้น่าจะเป็นปืนประเภทที่สองนะก็เป็นสองลูกแบบนี้เลยนะก็ เวลายิงออกหรือยังไงก็คูณสองเท่านะพี่จ๋าแล้วก็จะมี ปืนประเภทที่สามนั่นก็คือเป็นปืนไฟฟ้าเนาะ แต่ มันเป็นไฟฟ้าที่ค่อนข้างที่จะ เอ่อไม่สวยงามสักเท่าไหร่เนาะมันต่างกันอยู่กับยิงปลาภาคสี่นะพี่พี่จ๋าแต่ก็ไม่เป็นไรนะ เราก็เหมือนเดิมนะ คนมันจะ ดวงเฮงยังไงมันก็ดวงเฮงนะจ๊ะพี่พี่จ๋า โอเควันนี้เราก็ พกทุนมาประมาณหนึ่งหมื่นเนาะหรือว่าหนึ่งแสนเครดิตนะจ๊ะพี่พี่จ๋าก็ปังไปแบบว่า แทบแทบแทบทุกวันเลยนะช่วงนี้ก็รู้สึกว่าโอเคอยู่นะจ๊ะพี่จ๋า สำหรับใครที่ติดตามน้องโซดาแบบมาตลอดนะ ก็น่าจะรู้ดีนะว่าแบบว่าช่วงนี้เราปังจริงๆนะหรือว่า เอ่อ โชคชะตาฟ้าลิขิตมาแบบว่า ให้เราเลี้ยวนะ ก็สำหรับใครที่ดูอยู่นะก็ไม่แนะนำให้ทำตามเนาะ ให้ดูเป็นแนวทางเนาะก็น้องโซดาเล่นเป็นแค่แค่แนวทางเท่านั้นนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแต่ถ้าใครสนใจนะก็เหมือนเดิมนะสามารถจิ้มลิงก์ที่น้องโซดาปักหมุดไว้ได้เลยนะหรือไม่เข้าใจตรงไหนติดขัดตรงไหนก็ สามารถทักหาน้องโซดา โดยตรงได้นะหรือว่าจะทักหาน้องแอดมินนะจ๊ะพี่ๆจ๋าก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันเนาะสำหรับค่ายเกม WAMA ของเรา ไม่ได้มีดีเฉพาะแค่ยิงปลานะจ๊ะพี่ๆจ๋าเกมอื่นก็มีนะเยอะแยะมากมายเลยนะเป็นพันๆเกมเลยก็ว่าได้นะแต่ก็อย่างที่บอกไป คือ น้องโซดาก็ เอ่อ ลุยเยอะไม่ได้นะลุยเยอะไม่ได้ ก็ค่อยๆลุยไปนะก็เดี๋ยว ก็กำลังปั้นช่องหรืออะไรอยู่นะก็ ค่อยเป็นค่อยไปนะเดี๋ยว มีช่องใหม่นะเดี๋ยวก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะฝากติดตามไว้ด้วยนะเดี๋ยวจัดให้ชมแน่นอนนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เดี๋ยวตอนนี้เรา มาสนใจตรงนี้ดีกว่าเนาะ เราก็ตอนนี้โอ้โหเท่าทุนแล้วนะเมื่อกี้ก็ยังมีกำไรอยู่นะพี่ๆเออนิดๆหน่อยๆนะ มานิดๆได้หน่อยอยู่นะเมื่อกี้แต่ก็ไม่เป็นไรนะเราไปเรื่อยๆนะเกมยังไม่จบนะอย่าเพิ่งนับศพทหารนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ก็ วันนี้นะมาในทุน หนักๆนะก็ใส่แบบเบ็ดหนักๆเลยก็แล้วกันเนาะก็ใส่ไปในเบ็ดหนึ่งร้อยนะพี่ๆแต่ก็อย่าลืมนะ เราเล่นอยู่ที่ปืนแบบสองรูนะ ก็ถ้าออกไปหนึ่งครั้งก็ได้จะประมาณสักสองร้อยเครดิตนะพี่ๆเออ ก็สำหรับใครที่ทุนน้อยนะงบน้อยก็ ไม่แนะนำให้ทำตามนะพี่ๆจ๋าถ้าเรามีทุนน้อยงบน้อยนะเราก็เล่นตาม ทุนที่เรามานะอย่าไปฝืนเยอะอย่าไปหวังเยอะนะ เราต้องเผื่อไว้ห้าสิบห้าสิบนะพี่ๆนะมีมีได้มีเสียนะพี่ๆ ไม่ใช่ว่าเราจะได้ตลอดเวลาเนาะก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันเนาะเล่นอย่างมีสตินะพี่ๆเล่นแบบให้มันคลายคงคลายเครียดอะไรไปนะจ๊ะ อย่าไปเล่นแล้วเครียดกว่าเดิมนะไม่เอานะแบบนั้นไม่เอานะจ๊ะพี่จ๋า ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะ ก็นี่แหละก็วันนี้ก็ มาตามคำเรียกร้องก็ว่าได้นะก็เปลี่ยนเปลี่ยนมานะแต่ก็ยังเล่นยิงปลาเหมือนเดิมนะจ๊ะพี่พี่จ๋า ก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันเนาะสำหรับใครที่รออยู่นะปาร์ตี้รถตุกๆหรืออีเวนต์รถตุกๆนะจ๊ะพี่พี่จ๋า ก็รอก่อนนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปในทุกๆวันในทุกๆคลิปนะ น้องโซดาก็รอเหมือนกันเด้อพี่เออ ก็รอไปพร้อมๆกันอย่างที่บอกไปถ้ามีเข้ามา นะ ถ้ามีเข้ามาวันไหนนะ เจอแน่ เจอแน่นอนนะพี่เจอน้องโซดาแน่นอนนะ ไม่เจอไม่ได้หรอก เพราะว่ารอมาค่อนข้างที่จะ นานแล้วเหมือนกันนะ เออ โอ้ my god พี่พี่ ตอนนี้เราก็เหมือนเราแบบว่าโชว์ โชว์แบบว่า เออเขาเรียกว่าไม่ใช่โชว์ เขาเรียกว่าโซโล่ เออ โซโล่เดียวนะพี่พี่จ๋า อืม ตอนนี้พกทุนมาอยู่ที่หนึ่งหมื่นนะ ตอนนี้ขึ้นมาสองหมื่นที่เรียบร้อยนะพี่พี่ โอ้โห กำไรเท่าตัวนะพี่พี่จ๋า โคตรเอานะกับการเปลี่ยนด่านในวันนี้นะ ก็เอาไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะพี่พี่ ก็ถือว่ากำไรมาหนึ่งหมื่นนะ ตีเป็นเลขกลมๆนะจ๊ะพี่พี่จ๋า ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะ ไว้เป็นกำลังใจให้น้องสดาด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะ สวัสดีจ้า